กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมวิชัย สุดสวาสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ผมขอนำเรียนท่านประธานนะครับปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่นะครับตำบลวิสัยใต้นะครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านผู้ใหญ่เจิมศักดิ์ ชื่นเกาะสมุยนะครับผู้ใหญ่หมู่9ตำบลวิสัยใต้เรื่องโครงการอาคารอัดน้ำของกรมชลประทานนะครับตั้งก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 นะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับน้ำไม่พอใช้แล้วก็เกิดการรั่วไหลนะครับพื้นที่ตื้นเขินเป็นอย่างมากก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมชลประทานนะครับเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนด้วยเรื่องที่2ครับได้รับเรื่องร้องเรียนจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสักท่านอุสิกาอุสิตนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครนนั้นท่านบุญชวนการสะอาดนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวิสัยใต้นะครับท่านสายันพรหมน้อยเรื่องของโครงสูบน้ำระบบไฟฟ้าของกรมชลประทานครับได้สร้างมานะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 นะครับแล้วก็ใช้การไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นแล้วใช้งบประมาณประมาณ24 ล้านเศษนะครับใช้การไม่ได้มาแล้วก็ให้เข้าไปแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะโอนถ่ายภารกิจมาให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นไม่มีเงินที่จะไปดูแลนะครับเยียวยาและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่ก่อสร้างมานะครับเป็นมหากาพย์นะครับโครงการนี้นะครับไม่ได้ใช้งานเลยนะครับในเรื่องที่3นะครับได้รับเรื่องขวากจากท่านสสสุพลจุนใสนะครับท่านสส พรรครวมไทยสร้างชาติเขต3จังหวัดชุมพรในเรื่องของปัญหานะครับทางแยกทางจราจรนะครับโดยเฉพาะแยกวังตะกอนะครับที่มีไฟ เหลืองไฟแดงนะครับที่ใช้เป็นกฎจราจรให้กับพี่น้องประชาชนแต่ไม่มีตัวเลขบอกระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกิดอุบัติเหตุมากมายนะครับและก็แยกหลังสวนนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอหลังสวนอย่างมากนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับให้กับพี่น้องประชาชนด้วยอยากให้ไฟแดงนั้นมีตัวเลขบอกนะครับไม่งั้นแล้วรถจะใช้ความเร็วสูงเพราะถนนเส้นนี้เป็นถนน41และก็เป็นถนนเส้นหลักเส้นเดียวของพี่น้องชาวภาคใต้นะครับและเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวอำเภอหลังสวนอีกเรื่องหนึ่งนะครับจากสี่แยกหลังสวนอำเภอแล้วก็ไปอำเภอละแมสู่อำเภอ ท่าชนะนะครับอำเภอชยาในช่วงระหว่างทางขาล่องใต้เอเชีย41นั้นนะครับเป็นถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางนะครับสัญจรไปมาภาคใต้ได้รับ เรื่องร้องเรียนตรงนี้มาตลอดเวลาก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมรีบแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยด่วนนะครับผมขอนำเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ